อ่ะโอเคนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีพี่แพมนะคะ Soul Out นะ Soul Out นะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
EP 3 แล้ว
ใช่
ควักหัวใจออกมาเอามาพิสูจน์นะคะพี่แพมเป็นไงบ้างอยากรู้ว่าทำมา2
ใช่
EP
ก็ดีนะคะสนุกรู้สึกสนุกรู้สึกว่ามันเป็นเอาเรื่องยากมาคุยกันเรื่องง่ายๆคุยสบาย
จริงๆลูกกอล์ฟ happy นะเพราะลูกกอล์ฟแบบย้ำตลอดหลังๆเวลาทำรายการว่าจริงๆคือเราเลยจุดที่เหมือนแบบว่าทำมันเพื่อยอดวิวแล้วล่ะคือเราว่าชีวิตลูกกอล์ฟที่ผ่านมาคือทำรายการเยอะแล้วล่ะที่มันต้องมานั่งแบบคาดหวังกับยอดวิวแล้วก็ไปแตะยอดวิวแบบหลักแสนหลักล้านหรืออะไรเงี้ยตอนนี้จริงๆคืออันนี้อาจจะเป็นรายการยอดวิวหลักพัน
ๆอืม อืม
หรือหลักหมื่นนะที่เราแชร์ไปใน IG อะไรเงี้ยที่ลูกกอล์ฟรู้สึกว่าคอนเทนต์มันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ลูกกอล์ฟใช้คำนี้แล้วกันกับสำหรับคนฟังหลายๆคนอะไรเงี้ยรวมถึงคนที่อาจจะแบบว่าแวะเวียนผ่านมาแล้วก็สนใจเรื่องปัญหาของสุขภาพจิตนะ
ค่ะ อืม ใช่
อ่ะวันนี้เนื่องจากว่าเรามีนักเรียนมาคุยด้วยแต่เราต้องเกริ่นก่อนว่าทำไมวันนี้เนี่ย เราถึงอยากทำแบบ Soul Out EP 3 ขึ้นมา
อืม
นะคะมันเกิดมาจากแบบเหตุการณ์หนึ่งในห้องเรียนลูกกอล์ฟ
อืม
เมื่อ ไม่นานมานี้
อืม
ที่เหมือนว่าลูกกอล์ฟกำลังสอนนักเรียนม.6 อยู่ แล้วก็ มีนักเรียนผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อว่าน้องว่านถ้าเกิดว่าใครดู Soul Out EP ที่แล้วเนี่ยลูกกอล์ฟได้บอกไปว่าปกติเวลานักเรียนจะเข้าห้องเรียนเนี่ยลูกกอล์ฟจะให้เขาสำรวจอารมณ์
อืมอืม
คราวนี้ก็จะให้ผูกเป็นริบบิ้นมา
ค่ะ
ว่านเนี่ยลูกกอล์ฟก็เห็นแล้วว่าวันนั้นสีของเขาเนี่ยมันแบบ มันไม่ได้เลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยหน้าตาดูแบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นคอร์สที่ต้องเตรียมสอบอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่แพมคราวนี้เราก็เลยระหว่างชุดที่เบรกเนี่ยก็เดินเข้าไปหาเขาอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม อืม
ถามว่าเป็นอะไรอะไรเงี้ยเขาก็บอกไม่ไหว
อืม
เครียด
อืม
ไม่ไหวไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแบบหนูไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรา รู้สึกว่า เขาอยากร้องไห้
อืม
แต่เหมือนเขากำลังพยายามที่จะ ฮึบคืออันนี้เราก็อาจจะอ่านนักเรียนออก โดยเรารู้สึกว่าคนนี้แบบไม่ไหวกำลังแบบนางกำลังจะใช้คำว่า break down พี่แพมเข้าใจไหมเหมือนเวลาเราเห็นคนที่แบบคนนี้เธอต้องการไหลให้แบบ ซบแล้วก็ร้องไห้แล้วปล่อยโฮแต่เธอกำลังพยายามที่จะฮึบอะไรเงี้ยเราก็ถามเขาว่าว่านแบบอยากร้องไหม ว่านบอกอยากร้องไห้เราก็แบบว่านร้องไห้เลยปล่อยเขาก็ปล่อยออกมาเลยปล่อยแบบโฮออกมาแป๊บหนึ่งแล้วก็ร้อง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 อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ ฮึบ
อืม
สักพักไปต่อเราไม่ได้เขาร้องตลอดนะแต่เราแค่รู้สึกว่าณโมเมนต์ตรงนั้นนะเขาต้องการที่จะ
อืม
ร้องไห้อะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเราก็กลับมาสอนเขาต่อเขาก็ดูดีขึ้นจริงๆอะไรเงี้ยแล้วลูกกอล์ฟก็ไม่ได้คุยกับน้องเขาเลยว่าหลังจากวันนั้นมันเป็นยังไงบ้างจนกระทั่งมาวันนี้ ที่เดี๋ยวเราจะมาคุยกับน้องว่านให้เขามาแชร์กันนะแต่ว่าอยากถามพี่แพมหน่อยว่า
อืม ค่ะ
พี่แพมเจอเคสอย่างนี้เยอะไหมที่เหมือนแบบคนที่แบบฮึบไม่ร้องไม่ร้องไห้
อืม เจอเจอแล้วก็เป็นอะไรที่แปลกมากเลยพอคุณครูลูกกอล์ฟพูดเพราะว่าเหมือนว่าน้องคนเนี้ยเขาแค่รอ permission อะ จากใครสักคน คำถามถามว่าทำไมต้องรอทำไมเราต้องการใครสักคนที่จะมายื่น ticket ว่าอาจจะร้องได้
ร้องไห้ได้
ทำไมเราต้องรอคนคนนั้นทำไมเราถึงไม่ อนุญาตตัวเองว่าวันนี้เราเจ็บวันนี้เรา hurt วันนี้เราเศร้าวันนี้เรา happy นึกออกไหมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่เขาอาจจะ มีความเชื่อว่าร้องไห้เท่ากับผิด ซึ่งบอกเลยว่าเคสแบบเนี้ย popular มากโดยเฉพาะผู้ใหญ่แต่วันเนี้ยสำหรับแพมแพมก็ถือว่าจะมีโอกาสเดี๋ยวจะได้แขกรับเชิญที่เป็น
เป็นเด็ก
เด็กเพราะว่าเราฟังผู้ปกครองมาเยอะว่าเราไม่กล้าร้องไห้ต่อหน้าพ่อแม่ทีนี้เราก็ได้มานั่งฟังฝั่งลูกลูกและเด็กๆแล้วว่า แล้วทำไมเขาถึงมีความรู้สึกว่าเขาไม่สามารถเอาออกมาได้
ผู้ใหญ่ อย่างลูกกอล์ฟก่อนแล้วกันเดี๋ยวลูกกอล์ฟจะถามพี่แพมว่าทำไมพ่อแม่ส่วนใหญ่ที่มาหาพี่แพมไม่กล้าร้องไห้ต่อหน้าลูกนะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกกอล์ฟก็บอกตรงว่าลูกกอล์ฟก็ เป็นผู้ใหญ่แล้วนะ
อืม
เป็นยังวะเป็นแล้วแหละเพราะล่าสุดเข้าไป Google พิมพ์คำว่าวัยกลางคน
เจอตัวเอง
ใช่เจอเรนจ์อายุตัวเอง เนี่ยนักเรียนมาถ่ายงานให้อยู่พี่เคยร้องไห้ในห้องเรียนปะ มีอยู่นะมีอยู่นะอันนี้มีนะดิฉันมีแบบว่าแบบโอ้ยดิฉันแบบมีบาง moment ที่ฉันแบบว่าคือแต่เป็นร้องไห้เพราะความซึ้ง
อ่าโอเค
แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของแบบ ความเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันน่าสนใจมากเหมือนกันว่าแบบ ผู้ใหญ่บางทีเหมือนเราไปสะกดจิตตัวเองอะ
อืม
ว่าเราไม่อยากให้เด็ก เห็นว่าเรา
อืม
มี part อ่อนแอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติว่าลูกกอล์ฟตัดวัยตัวเองที่เป็นผู้ใหญ่ไปก่อนตอนเด็กเนี่ยลูกกอล์ฟเป็นเด็กขี้แยมากนะ
ใช่ อืม อืมอืม
ฉันร้องไห้บ่อยมากเพราะว่ามันมี
อืม
trauma
อืม
รายวันความชอกช้ำเราคุยคำนี้ไปละแล้วก็มันมีปัญหาที่เราต้องจัดการ
อืม อืมอืมอืม อืม
รายวันแต่ลูกกอล์ฟเนี่ยคือ อย่างที่เราคุยกันไป2ตอนเนาะพี่แพมแล้วพี่แพมก็ได้บอกเองว่าลูกกอล์ฟน่าจะมี
ค่ะ
self awareness ค่อนข้างสูง
ค่ะค่ะ
ลูกกอล์ฟจะรู้เลยว่าวันนี้กูไม่ไหวอะ
อืม
แต่ลูกกอล์ฟไม่ใช่ว่าจะจมอยู่กับน้ำตานะแต่ว่าก็ไม่ไหวน้ำตามันมาแล้วว่าไม่ฮึบร้อง
อืมอืม อืม
แล้วก็เป็นคนที่แบบร้อง
อืม
บ่อยเลยอะ
อืม
ไม่ว่าจะแบบ มีความรู้สึกอะไรเราจะค่อนข้างซื่อสัตย์กับมันประมาณนั้นดีกว่าอะไรเงี้ยแต่
อืม
ก็จะไม่ ค่อยร้องไห้ต่อหน้าคนอื่น
อืม
ขนาดร้องบ่อยนะ
อืมอืมอืม
จะร้องเป็นแบบโมเมนต์ของตัวเองอะ
เราเลือกคนร้องด้วยหรือเปล่า
เลือก
ใช่ไหม อ่ะอันเนี้ยประเด็นสำคัญ
ไม่ร้องไห้ต่อหน้าทุกคน
เราจะไม่ได้ร้องไห้ต่อหน้าทุกคนเหมือนกันต่อให้เรา มีอะไรดีๆในชีวิตอะ เราก็ไม่ได้โทรหาเพื่อนทั้งแบบ phone book ของเราทั้ง contact list ของเราเราก็จะรู้ว่าคนไหนที่เราอยากจะโทร
อืม
คือเอาจริงเราเลือกแล้ว เหมือนกับเพื่อนที่เวลาโทรหาเราเขาก็เลือกเราเหมือนกัน
อืม
เราก็เลือกเขาเหมือนกันอืมใช่
อ่ะคราวนี้กลับมาที่คำถามเมื่อกี้ที่ว่าอยากถามว่าแล้วผู้ใหญ่ที่เขามาหาพี่แพมพ่อแม่อย่างเงี้ย
ค่ะ อืมพ่อแม่
เวลาเขาบอกเขาไม่กล้าร้องไห้ต่อหน้าลูกเลยอย่างเงี้ยเพราะอะไร
เราก็คงจะต้องถามบอกว่า ยูรู้ไหมว่าการที่เราไม่ร้องไห้ไม่แสดงออกเนี่ยยูเท่ากับ automatically สอนลูกเลยว่าร้องไห้เท่ากับผิด เพราะว่านั่นคือสิ่งที่เขาก็จะรู้นั่นคือสิ่งที่เขาจะจำแต่ว่าถ้าเขาไม่ไหวจริงๆแล้วลูกเกิดอยู่ตรงนั้นจริงๆง่ายมาก ง่ายมากหมายความว่าเรา communicate กับลูกได้เลยว่า สิ่งที่เรากำลังจะทำสิ่งที่แม่กำลังจะร้องเนี่ย it have nothing to do with you at all
คือมันไม่เกี่ยวกับลูกแม่ร้องไม่เกี่ยวกับลูก
ไม่คือกับลูกไม่ต้องรู้สึกผิดไม่ต้องรู้สึกว่าจะต้องมาดูแล take care แต่นี่คือสิ่งที่แม่จะต้อง take care ตัวเองเดี๋ยวมานะแป๊บหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราสามารถออกไปได้ก็คืออ่ะไปร้องไห้จัดการตัวเองแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีบริเวณใดๆที่เราจะมี privacy เราก็คือ give you a heads up ว่าเดี๋ยวแม่จะแบบขอ space ส่วนตัวซึ่งมันไม่ใช่สอนแค่ว่า ร้องไห้ไม่ได้เท่ากับผิดร้องไห้คืออารมณ์อารมณ์หนึ่ง นั่นคือเรากำลังสื่อสารให้ลูกรู้และอย่างที่สองคือ space ว่า ไม่ว่าเราจะเป็นยังไงอะ เราสองคนก็ยัง connect กันอยู่แต่ว่าเราก็จะมี boundary ของเราเราก็จะมี space ของเราที่เราจะ ดูแลตัวเอง แม่ก็จะต้องดูแลตัวเองลูกก็ต้องดูแลลูกเมื่อวันไหนที่ลูกรู้สึกว่าลูกท้อแท้ลูกอยากร้องไห้เราก็อยู่ตรงนี้นะแต่ถ้าลูกรู้สึกว่าลูกอยากจะร้องแล้วมี moment ส่วนตัวร้องเพราะต้องการแค่เอามันออกมาคือร้องมันมีหลายแบบอะร้องเพราะว่าเราอยากจะเอาออกมาร้องเพราะเราอยากจะได้คำปลอบโยนร้องเพราะว่าเราอยากจะแบบบอกใครสักคนช่วยมาแบบว่าพูดอะไรก็ได้ให้ฉันรู้สึกแบบ
อืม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 
มันมีสาเหตุมากมายว่าทำไมเราถึงร้องไห้แต่ร้องไห้ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ได้เท่ากับผิดไม่ได้เท่ากับการอ่อนแอ
อืม
อืม
นี่พอพูดถึงประเด็นเนี้ยอันนี้นี่มีภาพหนึ่งเด้งมาเลยรู้แล้วว่าทำไมลูกกอล์ฟอ่ะเป็นคนที่ ไม่รู้สึกว่าการร้องไห้มันผิด
อืมเพราะ
แม่ดิฉันร้องไห้ค่ะ
อ่ะฟังเลยนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่บังเอิญ
แต่คือเขาเนี่ยจะไม่ได้
ผ่านมา
เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาอาจจะไม่ได้เข้าใจหลักจิตวิทยาขนาดที่พี่แพมบอกว่าหันมาหาเรา ว่ามันไม่เกี่ยวกับลูกมาม่าร้องอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เราลูกกอล์ฟรู้สึกว่าลูกกอล์ฟได้รับบทเรียนจากแม่ผ่านการกระทำค่อนข้างเยอะ
อ่า อืม อืมอืม
สมมุติว่าเขารับแรงปะทะแทนเรา
อืม
แล้วเขาทะเลาะกับพ่อ
ค่ะ
กับผัวเขาเนี่ยแทนเราแล้วเขาร้องไห้แบบเราเห็น
ค่ะ ค่ะ
moment นั้นคือเขา break down ร้องไห้แบบ
ค่ะ
เลยอ่ะ
ค่ะ
เขากลับหันมาอุ้มเรา แล้วเขาก็ทำกับข้าวต่อ
แค่นี้เราก็จะรู้แล้วว่า
เข้าใจไหม
สิ่งที่เขาไม่ได้ทำเราทันทีเราไม่ได้รู้สึกว่าเราได้ทำอะไรผิด
แต่เขาอุ้มนะเขาก็อุ้ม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 เราจำ
ใช่
moment อย่างของแม่คือแม่เราเป็นคนคือการที่ผู้หญิงคนนึงแบบเลี้ยงลูก3คนเองอย่างเงี้ยเนาะในสมัยก่อนแล้วก็แบบเขาลำบากแม่เราค่อนข้างลำบากเราก็ใช้คำนี้ดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม อืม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 
แล้วก็แบบมีจริงๆมี trauma เยอะคุณแม่เนี่ยเพราะว่าแบบเป็นสะใภ้คนไทยที่แต่งงานเข้าไปในครอบครัวคนจีน
อืม อืมอืม
ที่เหมือนแบบว่าอาม่าก็แบบ ไม่ยอมพูดภาษา ไทยด้วยจนคุณแม่ก็ต้องไปแบบเรียนภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีอะไรง่ายอ่ะอืม
คือมันมีความแบบโอ้โหซับซ้อนมากอะไรเงี้ยแล้วเราจะจำได้เลยว่าแบบถ้าให้พูดถึงคนที่แกร่งในชีวิตเรามันจะเป็นแม่เพราะว่า
อืมอืม อืม
คือ
ผ่านอะไรมาเยอะ
นางคือคนที่ต้องแบบดูแลลูกทุกคนแล้วก็แบบว่ามาเจอคอนฟ
อืม อืมอืม
lict อีกว่าลูกชายคนแรกของนางดันไม่เป็นไปตามขนบ ที่ที่บ้านทุกคนวางไว้อะไรแบบเนี้ย
อืมอืมอืม
ดังนั้นคุณแม่น่ะมี moment ที่ลูกกอล์ฟเห็นเลยว่าเขาปาดน้ำตาบ่อย
อืม
แต่เขาจะไม่โทษเราแล้ว
อืม
เรารู้สึกว่าอันนั้นน่ะสำหรับลูกกอล์ฟอะนั่นคือใบเบิกทางในบ้านว่าร้องได้
อืมอืมอืมเราว่าอันเนี้ยสำคัญอันเนี้ยสำคัญสำหรับคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็ไปต่ออะไรอย่างเงี้ย
บางทีเราอาจจะไม่ได้สามารถพูดกับลูกได้ว่าแบบเออถ้าแม่ร้องไห้หรือถ้าพ่อร้องไห้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลูกนะอะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะพูดไม่ได้แต่ว่าในวิธี ที่คุณแม่ของคุณลูกกอล์ฟทำอ่ะ มันโอเคมากๆเลยนะเพราะอะไรเพราะมันคือ body language เราสามารถรับรู้ได้เลยว่าเออแม่ก็ร้องไห้ก็คือส่วนของแม่นะแต่ เขาก็ยังรักเรา
อืม
อันเนี้ยเราว่าสำคัญมากที่เด็กๆจะรับรู้ได้อะ
อืม
อืม ว่ามันไม่ใช่ความผิดของเขา
อืม
อืมที่ทำให้พ่อแม่ร้องไห้
ดี อ่ะตอนนี้เดี๋ยวมาฟังนักเรียนกันดีกว่าเพราะว่าแบบว่าตอนนี้จริงๆคือไม่ได้คิดว่าจะมีนักเรียนแต่ว่าอยากให้นักเรียนมาคุยด้วยนะคะแล้วรับนักเรียนค่ะ
อืม แขกรับเชิญ
ก็แขกรับเชิญตัดภาพมาอารมณ์โดดมากแป๊บนึงนะคะพี่แพมนักเรียนทำไมมีแฟนคลับด้วยเหรอคะ
เออ
เฮ้ยนักเรียนมีแฟนคลับแล้วเหรอ นะคะวันนี้พี่ลูกกอล์ฟได้ เชิญเนาะเป็นแบบนักเรียนของพี่เองคือน้องมิงน้องทอยแล้วก็น้องว่านคือจริงๆวันนี้เป็นเรื่องบังเอิญมากเราไม่ได้เซตกันมาก่อนอะไรเงี้ยคือคนที่เมื่อกี้พี่เล่าให้ทุกคนฟังเนี่ยคือว่านต้องขออนุญาตนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่เคยถามว่านเลยหลังจากที่ เราคุยกันในห้องว่ารู้สึกไงบ้างจริงๆอยากให้เล่า ความรู้สึกนิดนึงหรือพี่ขอเท้าความว่าหลังจากที่เหมือนวันนั้นที่พี่บอกว่าให้ร้องไห้เลยจำได้ใช่ไหมแล้วนางก็ร้องไห้เลยร้องจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อนข้างๆก็เหมือนแบบว่าแบบอาจจะแบบตกใจนิดนึงว่าร้องเพราะอะไรอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเราก็เรียนต่อเนาะพี่ก็กลับมาสอนต่อพี่ก็ไม่ได้ถามว่าอีกเลยว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่หลังจากนั้น ย้อนกลับไปวันนั้นที่พี่หน่อยว่ารู้สึกยังไงบ้าง
ไม่ก็หลังจากร้องไห้อะความรู้สึกจริงๆเลยคือผ่อนคลายมันแบบระบายอะระบายไปมากแล้วคือด้วยความที่เพื่อนๆรอบข้างอะรู้แล้วว่าเราร้องไห้คือเราไม่โอเคกับบางเรื่องก็บอกไปว่าเนี่ยเครียดเรื่องสอบอะไรเงี้ยแต่ละคนเขาก็ให้กำลังใจเราอะไรเงี้ยบวกกับที่พี่ลูกเขาก็ เหมือนแบบให้ energy เรามาอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าอยากจะ enjoy ไปกับพี่ลูกด้วยแล้วก็เลยดีขึ้นเลยตอนนั้นแบบเปลี่ยนไปเลย
อืมแต่ว่าว่านเนี่ยมีการกระซิบบอกว่าจริงๆเป็นคนร้องไห้เก่ง
ใช่ คือร้องไห้เก่งมากแบบเครียดอะไรก็ร้องร้องเลยร้องร้องร้องจนมีวันหนึ่งรู้สึกว่ามันร้องเยอะเกินไปแล้วอะมันดูแบบอะไรอยู่ก็ร้องไห้ร้องไห้ดูแพ้ดูพ่ายแพ้อะก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าไม่จำเป็นอะก็ไม่ต้องร้อง มันก็เลยกดดันตัวเองว่าเออแบบจะไปร้องทำไมวะอะไรงั้นอะจนก็รู้สึกว่าเออมันไม่ได้แล้วมันต้องร้องอะมันถึงจะระบายออกมาอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้พี่แพมมองไงอยากรู้ว่าเด็กหรือคนที่บอกว่าฉันร้องไห้เยอะแล้วฉันต้องไม่ร้องแล้วอะไรเงี้ย
อันเนี้ยต้องถามก่อนว่าอะไรที่ทำให้น้องโอเคกับครูลูกกอล์ฟ ทำไมเราโฮของเราตั้งนานพอคนนี้มาถึงปุ๊บแล้วบอกร้องเลย
รู้สึกคำพูดแล้วก็ความรู้สึกที่พี่ลูกเอามาให้อะค่ะ
รู้สึกว่าเขา
รู้สึกว่าเขาแบบเป็นกำลังใจแล้วก็แบบเป็นพลังบวกให้มากๆเลย
อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
อ่ะทีเนี้ยอันเนี้ยก็สำคัญตรงที่ว่าร้องไห้กับใครมันไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่บอกหนูว่าร้องเลยค่ะแล้วหนูจะร้องถูกไหม
ใช่
อ่ะมันจะมีเคมีบางอย่างระหว่างคนที่เราปลอบคนที่เรา
อืม
support กับคนที่ต้องการมันเหมือนแบบคนนี้กำลังมองหาคนนี้ก็พร้อมที่จะให้ มันก็เลยมาเจอกันมันเป็นเคมีที่แบบเฮ้ยมันใช่อ่ะ
อืมอืม
มันใช่แต่ว่าต้องถามก่อนว่าอะไรที่ทำให้เราคิดว่าการร้องไห้มันไม่โอเคใครในห้องนี้คิดว่าการร้องไห้ไม่โอเคมันมีไหมเคยไหมคิดไหมยกมือขึ้นยกมือขึ้น
นี่น้องคนนั้นว่าไงนะคะอยากรู้มู่มู่ตะโกนมาเลยทำไมรู้สึกว่าการร้องไห้ไม่โอเค
รู้สึกว่าแบบมันอาจจะเสียเวลาหรือเปล่าคือเรา
อืม
เซล
เสียเวลากับการร้องไห้ไปแทนที่เราจะแบบไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ย
โอเค
เสียเวลากับการร้องไห้แทนที่จะไปทำอย่างอื่น
อืม
อืมอืมอืม
แล้ว คิดเหมือนกันไหมคะ
ใช่ค่ะ
คิดว่าการร้องไห้ไม่โอเค
หนูรู้สึกว่าแบบ ถ้าเรา
พี่อยากให้หนูพูดเหมือนตอนที่หนูอยู่ในห้องเรียนพี่อะค่ะ
ร้องไห้ไปแล้ว
<laughs> อันเนี้ยเนี่ยพอมีกล้องจับอยู่ไม่มีความเป็นธรรมชาติเลยมิง
ร้องไห้แล้วแบบเวลาเราจิตตกอย่างนี้แบบมันทำให้จิตตกแล้วก็
เออ
panic ไปมากแล้วทำให้แบบส่งผลกระทบต่อเรื่องอื่นๆอย่างเช่นเวลาที่ต้องอ่านหนังสือสอบอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบเอาเวลามาร้องไห้พอร้องไห้เสร็จก็คิดว่าอ้าวทำไมไม่แบบมัวแต่เสียใจอยู่ทำไมทำไมไม่ทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็เลยรู้สึกว่ามันเสียเวลา
อันนี้เป็นมุมมองของเราใช่ป่ะนั่นพี่ถามมิงได้ไหมแล้วปกติมิงร้องไห้ไหม
อืม
บ่อยมาก แบบเวลาแบบเป็นคนหนูเป็นคน sensitive เป็นคนที่จิตใจอ่อนไหวง่ายเพราะว่า เวลาเหมือนโดนคนตะคอกใส่ก็น้ำตาคลอแล้วหรือว่าเห็นเด็กล้มก็น้ำตาคลอแล้วเหมือนเราเป็นคนที่พอจิตใจมันบอบช้ำด้วยเรื่องอะไรก็ตามแต่ก็
อืม
ทำให้เป็นคนร้องไห้ง่ายแต่ว่าเวลาอยู่ต่อหน้าก็จะแบบเวลาอยู่ต่อหน้าคนก็เป็นคนที่ชอบแสดงพลังบวกให้คนอื่นเพราะรู้สึกว่า ทำแบบไม่อยากให้เขาแบบเวลาเขามาเจอเราใช่เวลาอยากให้เขามาเจอเราแล้วแบบรู้สึกดี
กังวล นี่หนูเลยนี่ไม่ได้เคสหนู
อุ๊ยอันนี้ กำลังจะบอกว่าหยุดเลยตรงนี้ บางทีเราอะไม่อยากร้องไห้เพราะเราไม่รู้เรารู้สึกเกรงใจ
อืม
เกรงใจเพื่อนที่อยู่เคยเป็นไหมคะคือเราอยากร้องแต่เรากลัวว่าการร้องไห้ของเราเป็นภาระของเขา ไม่ร้องดีกว่ากลายเป็นว่าแทนที่เราจะได้ดูแลตัวเองเราไปดูแล เพื่อน ใช่ไหมเป็นไหมคะหนูทอย
คืออย่างของทอยเนี่ยก็คือจะเป็นคล้ายๆกับมิงเลยคือเป็นคนที่ sensitive มากแล้วแบบ พอมีประเด็นอะไรที่แบบมันมากระทบกับจิตใจเราอ่ะมันก็จะทำให้เราแบบ ไวกับความรู้สึกนั้นแบบด้านลบง่ายกว่าคนอื่นนิดนึงแต่ของทอยมันติดตรงที่แบบของทอยคือพยายามแบบ มันพยายามเข้มแข็งนะเพราะแบบไม่อยากให้คนอื่นเขามาแบบต้องมารับรู้อะไรแบบ ด้านแย่ๆของเราด้านลบเราจึงเลยแบบเลือกที่แบบ โอเคเป็นพลังบวกแต่พอแบบพอเวลามันแบบกลางคืนอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรากลับมานั่งคิดแล้วมันเครียดนะเรา ด้วยความที่ตัวเราเป็นคนที่อยากร้องไห้มากแต่มันร้องไม่ออกมัน คือมันเหมือนมีอะไรอัดอั้นอยู่ในข้างในแต่มันร้องไม่ออกจริงๆ
แพมว่าเราอะรุ่นเราด้วยแล้วก็รุ่นใหม่ต่อไปอีกอะคือโดนเหมือนโดนสะกดจิตว่าร้องไห้เท่ากับผิด ร้องไห้แปลว่าไม่โอเค ร้องไห้แปลว่าไม่ดีแต่จริงๆแล้วทุกความรู้สึกอะเอาใหม่นะปรับ mindset กันใหม่นะทุกความรู้สึกไม่ว่าจะอะไรก็ตามมันคือ healthy อะ แล้วถ้าเกิดเราเจ็บเรา hurt เราจะนั่งหัวเราะเหรอมันก็ไม่โอเคไหม อืมเพียงแต่ว่าเวลาที่เราร้องไห้อะเราอยู่กับใครเราซื่อสัตย์กับตัวเองหรือเปล่าอันนั้นน่ะ healthy
ลูกกอล์ฟว่าเนี้ยสำคัญคือประเด็นคือกลายเป็นว่าสำหรับลูกกอล์ฟอ่ะลูกกอล์ฟก็จะต่างจากนักเรียนตรงที่ลูกกอล์ฟร้องไห้นะ
อืม อืม
เวลาอยู่กับคนที่เรารู้สึกว่าเราร้องไห้ได้เหมือนที่วันนั้นว่านร้องไห้ต่อหน้าลูกกอล์ฟได้แต่วันนี้ลูกกอล์ฟรู้สึกว่าหลายคนอ่ะขนาดอยู่กับคนที่ปลอดภัยอ่ะก็ยังไป
ปลอดภัย อ่า
ฮึบ ทำไมไม่รู้
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอันมันก็เลยทำให้เหมือนแบบ
อืมอืม
มันสำหรับเราอันนั้นเรารู้สึกว่าไม่ค่อยดีต่อใจเท่าไหร่ทั้งที่ในความเป็นจริงเรารู้ว่าคนเหล่านี้
อืม
คือปลอดภัยมากเขาคือไหล่ที่เราปล่อยโฮได้
อืมอืม
ลูกกอล์ฟรู้สึกว่าถ้ามีคนเหล่านั้นอยู่อ่ะนานๆทีก็ปล่อยโฮก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย
อันนั้นเนี่ยอาจจะเป็นอีก issue หนึ่งคือกลัวโดนตัดสิน กลัวโดนตัดสินมันจะมีความรู้สึกว่าเราไม่กล้าร้องไห้ต่อหน้าคนคนนี้เพราะว่าเราไม่อยากเป็นภาระของเพื่อนเราไม่อยากให้เขามาดูแลเราเราฮึบๆดีกว่าหรือบางคนแบบเราไม่อยากทั้งที่เราเชื่อใจเขาในบางอย่างนะแต่เราไม่ร้องดีกว่าเพราะว่า deep ข้างในเราอาจจะรู้สึกว่าเราจะโดน judge เราก็อยากจะดูสวยหรู พร้อมสง่าไม่มีอะไรด่างพร้อยเราโอเคต่อหน้าคนนี้ก็ได้ ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้
แต่อันหนึ่งที่อยากถามนักเรียนละกัน แล้วบอกว่าร้องแบบร้องเก่งมากอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าตั้งแต่มาเรียนเนี่ยพี่ไม่เคยเห็นหนูมีความเศร้าเลยซึ่งจริงๆมิงเนี่ยจะมีความคล้ายของลูกกอล์ฟนิดนึงเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปตอนม.ปลายอ่ะเพื่อนที่อยู่รอบตัวจะไม่ค่อยรู้ว่าลูกกอล์ฟมีความเศร้าเลย
อืม
เพราะว่าเราก็จะเป็นคนลูกกอล์ฟจะเป็นคนแบบคล้ายมิงมากว่า
อืม สนุกสนาน
แสดงได้
มึงฮัลโหลเพื่อนเพื่อน hi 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 อะไรเงี้ยแต่เราก็ร้องมาแล้วนะตอนเช้าอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากให้คนที่อยู่กับเรามีความทรงจำที่ดีแล้วบางทีเราเห็นว่าเพื่อนเนี่ยคือเจอมาเยอะเหมือนกันเราก็อยากจะคือเหมือนถ้าทั้งกลุ่มมันเศร้าไปหมดอย่างเงี้ยเข้าใจปะมันมีแต่ฤดูหนาวเราก็ต้องการเป็นสปริงเป็นซัมเมอร์
อืม อืม
ซึ่งสำหรับเราอ่ะสำหรับลูกกอล์ฟนะมันไม่ค่อยสุขภาพดีเท่าไหร่
อืม คือเป็น
ค่ะ
entertainer ของห้อง
ใช่คราวนี้ถามมิ้งนิดนึงว่าเราไปร้องไห้ตอนไหนเพราะของพี่อย่างเงี้ยก็จะร้องไห้ที่บ้านแล้วของมิ้งอ่ะร้องไห้ตอนไหนเนี่ยบอกร้องไห้เก่ง
มิงชอบนั่งร้องไห้ในห้องนอน
อืม
บางทีกับทะเลาะกับป๊าเสร็จปุ๊บขึ้นมาขึ้นห้องวิ่งไปร้องไห้เลย ชอบร้องไห้ตอนอยู่กับแมว รู้สึกเหมือนสัตว์เลี้ยงจะทำให้เรารู้สึกสามารถระบายอารมณ์กับเขาได้อะค่ะไม่ใช่ไม่เชิงว่าระบายทางการทำร้ายแต่ว่าแบบเสียใจมีความสุขอะไรอย่างนี้แล้วก็เพื่อนสนิท
อืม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 
เพื่อนสนิทจะเป็นคนหนึ่งที่เราสามารถปลดปล่อยอะไรกับเขาได้มากที่สุด นะคะแบบเขาจะเป็นผู้รับฟังที่ดี
แล้วเราร้องไห้ต่อหน้าพ่อแม่ไหม
พ่อเป็นคนหนึ่งที่ถ้าเกิดสมมติว่าร้องไห้ใส่เขาเขาจะไม่ถามว่าทำไมถึงร้องไห้แต่เขาจะถามว่า ทำไมต้องร้องไห้ทำไมไม่เข้มแข็ง หนูก็เลยคิดว่า คนเราเนี่ยสมมติว่าถ้าลึกๆข้างในมันเป็นแบบนี้แล้วทำไมถึงไม่สามารถแสดงออกมาได้การแสดงออกว่าเสียใจมันเป็นสิ่งที่ผิดเหรอคะหรือว่า ถ้าดีใจก็เวลาเราดีใจเงี้ยเราก็แสดงออกว่าดีใจป๊าเป็นคนที่ถ้าดีใจก็ ทำไมต้องพูดว่าทำไมต้องดีใจเสียร้องไห้ทำไมต้องเสียใจอะไรอย่างนี้หนูก็เลยสงสัยว่าอ้าว แล้วถ้าเกิดว่าไม่รู้สึกอะไรเลยก็จะกลายเป็นหินเลยนะ
อืม
ส่วนม้าเป็นคนที่สามารถระบายความรู้สึกได้ทุกอย่างม้าเป็นคนที่รับฟังม้าเป็นผู้หญิงที่
อืมอืมอืม
ดี <laughs> คือเขาจะถามว่าระบายกับเขาได้ทุกเรื่องอะไรอย่างนี้อย่างเช่นแบบชอบใครก็บอกม้าคนนี้หล่อนะอะไรอย่างนี้ม้าก็
อืม
อืม
จะเห็นด้วยแต่ป๊าไม่ได้เลย
อืม
ป๊าเรียนนะอะไรอย่างนี้แบบเวลาไปเรียนก็เรียนแบบอย่าเล่นให้มันมากอยู่กับเพื่อนก็แบบ เรียนเสร็จกลับบ้านไม่ต้องไปเล่นกับเพื่อนไม่ต้องไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะเป็นคล้ายๆกับหลายๆบ้านของลูกก็เป็นเหมือนกันพ่อก็จะเป็นอย่างนี้ส่วนแม่ก็จะเป็นอีกหนึ่งที่ที่แบบเป็นหยินหยางอ่ะ
อืมก็ต้องเป็นความสมดุลนะ
จุด
ก็เป็นความสมดุลอย่างหนึ่ง
ยังไม่รู้ว่าแบบมันเป็นนิสัยของคนใต้ด้วยหรือเปล่า
ชอบเขาไม่ได้ใส่คนใต้หรือเปล่า
หรือเปล่าคะ
เดี๋ยวเราคนใต้ที่ดูอยู่พิมพ์มาหน่อยนะคะว่าเป็นหรือเปล่า
ปา
<laughs> ชอบที่อยู่ดีๆ
ก็
ทำไมมิ้งถึงเหมารวมว่าเป็นนิสัยคนใต้อ่ะเฮ้ยใช่หรอมิ้ง
ทั้งบ้านมิงเป็นหมดเลยพี่ลูก คนใต้
เอางี้พี่ไม่ได้รู้จักคนใต้มากพอทั้ง14จังหวัดถึงจะสามารถบอกได้ว่ามันเป็นนิสัยคนใต้หรือเปล่าเอาเป็นว่าเราขึ้นดอกจันเลยว่าอยู่ที่วิจารณญาณแล้วก็คุณต้องคิดต่อเองเพราะเรายังมีสถิติไม่มากพอทุกอย่างจริงต้องเป็น
อารมณ์ฉุนเฉียว
อืม
science หลังๆนี้อะไรเงี้ยอยากรู้ของทอยบ้าง
ของพลอยก็
อืม
ร้องไห้ต่อหน้าพ่อแม่ไหม
คือ เราไม่กล้าที่จะร้องต่อหน้าพ่อแม่เลยเพราะว่า ต่อหน้าครอบครัวคนอื่นด้วยเพราะว่า คือจริงๆตัวทอยอะคิดว่าครอบครัวของทอยมันดีนะแบบเขาเป็นพ่อแม่ที่ดีเขาเรามีญาติที่ดีแต่พอเวลาเราอ่อนแอเนี่ยเราเคยร้องไห้ต่อหน้าพวกเขาอะแล้วเขาอะบอกเรากลับว่าทำไมต้องร้องไห้เรื่องแค่นี้เอง ก็คือด้วยแล้วยิ่งด้วยความที่เราเป็นคนที่เซนซิทีฟง่ายอะพอมันฟังอะไรแบบเนี้ยมันยิ่งทำให้เราแบบดาวหนักมากบางทีต้องแบบเข้าไปร้องไห้ในห้องน้ำคนเดียวต้องร้องไห้ตอนกลางคืนแบบแล้วก็พยายามไม่สะอื้นออกมาให้มันมีเสียงพยายามร้องไห้แบบถ้าจะกรีดก็คือต้องกรีดในข้างในคนเดียวแล้วมันอึบแล้วมัน
คิดข้างในไม่ได้นะ เราต้องกรี๊ดเลยนะหนูกรี๊ดเลยนะ
ทำไงเนี่ย
ไม่หนูกรี๊ดโชคดีที่บ้านหนูมีป่ายาง อะไรอย่างเงี้ย กรี๊ดหนูกรี๊ดเลยหนูไม่มาจะมา ไม่อย่ามานะปิดก็ปิดไปเลยแล้วแต่นะเดี๋ยวฉันกรี๊ดก็กรี๊ดจะไม่กรี๊ดข้างในมันกรี๊ดไม่ได้นะ
มันอั้น
มันอั้นอะแล้วมัน <laughs> จริงๆนะแล้วทอยรู้สึกว่าแบบ คือเป็นสาเหตุที่แบบ เลือกที่จะไม่ร้องไห้กับใครเพราะเรารู้สึกว่า ขนาด ครอบครัวเราที่เราคิดว่ามันเป็น safe zone ในวันที่เรารู้สึก down อะมันยังไม่ได้แบบช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นขนาดนั้นเลย
เคยน้องทอยเคยร้องไห้แล้วโดนดุไหมคะหรือว่ายังไงคะเราถึงมีความรู้สึกแบบนี้ว่า
เคยครับก็คือแบบเคยร้องไห้ประมาณต่อหน้าพ่อแม่คือประมาณ2-3ครั้ง แล้วคือแบบเขาก็จะพูดเหมือนเดิมตลอดเลยว่า ทำไมเราถึงร้องไห้อะเป็นลูกผู้ชายต้องเข้มแข็งสิซึ่งเราก็แบบ เราก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมอะเราแค่เราเกิดเป็นผู้ชายแล้วทำไมเราห้ามร้องไห้หรอ
น้องทอยร้องไห้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะ
ร้องไห้จริงๆถ้าเป็นร้องไห้แบบจริงๆแบบไม่ใช่แค่น้ำตาไหลก็คือประมาณมีนาปีที่แล้วอะ
นานนะ
คือมันแบบ มันพอเราร้องไห้ไม่ออกปุ๊บมันกลายมาเป็นความรู้สึกเครียดอะที่แบบ
อืม
เราต้องแบบเลือกใช้วิธีที่แบบระบายกับคนอื่นแทนอะ
อันนี้ก็เป็นเคสที่เดี๋ยวเราต้องถกกันต่อน่าสนใจอันนี้พี่แพมมีอะไรอยากเสริมของทอยเมื่อกี้ปะ
อืมใช่อืม อ๋อขออีกหนึ่งอย่างก็คือว่าถ้าตอนเนี้ยเดี๋ยวพอปิดรายการแล้วหรือว่าอะไรลองคิดถึง top 3 ก็ได้3คนในหัวว่าถ้าวันหนึ่งเราอยากจะร้องไห้3คนเนี้ย เราคิดว่าเราโอเคที่สุดลองคิดดูลองคิดเล่นๆดูในใจดูว่า3คนเนี้ย มีใคร
ที่เป็น support system
support system ที่เรารู้สึกว่าเขาน่าจะโอเคถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราอยากจะ บอกว่า เออเราอยากร้องไห้
อืม
แล้ว3คนเนี้ยจะโอเคกับ
เนาะอันนี้เป็นการบ้านของทอย
การบ้าน
ส่วนของว่านอันนี้จะเป็นเคสที่ค่อนข้างสลับกันว่านบอกว่าร้องไห้บ่อยแสดงว่าก็น่าจะร้องไห้ต่อหน้าพ่อแม่เหมือนกันถูกไหม
ใช่
แล้วปฏิกิริยาเขาเป็นยังไงบ้าง
พ่อแม่ว่านก็เอาจริงๆก็คือต่างจากทั้งสองคนเลยคือพ่อแม่ก็คือร้องก็ร้องมาเลย
อืม
เขาก็เตรียมโอบเนาะไม่จะร้องไห้ก็คือ มันเลยรู้สึกว่าเออเนี่ยแบบ เราร้องไห้บ่อยไปหรือเปล่าเพราะว่า
อืม
ช่วงหลังๆมาเนี้ยหนูร้องไห้เยอะมากอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบ ไม่อยากเอาพลังลบไปให้พ่อแม่แล้วคือพ่อแม่หนูเขาแบบ
อืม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 
เต็มมากกับการปลอบหนูอะคือมีคืนนึงหนูแบบเครียดไม่ไหวแล้วตี
อืมอืม
2พ่อแม่นอนแล้วหนูแบบนอนไม่หลับออกไปหาพ่อแม่แบบบอกว่าเครียดนอนไม่หลับพ่อแม่ก็คือแบบเปิดตรงกลางให้นอนแล้วก็นอนกอดกันอย่างนั้น
โอ
คือรู้สึกว่ามันเป็นภาพที่น่ารักมากๆแต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็รู้สึกว่า
้
พ่อแม่ก็เครียดกับงานมาแล้วอะก็รู้สึกว่าไม่อยากให้มาเครียดกับตัวเรามากก็เลยพยายามแบบไม่อยากจะร้องไห้มากกว่าเดิม
อืมอืม
แล้วบวกกับการที่รู้สึกว่า เพื่อนๆทุกคนอ่ะเขาก็ ประสบปัญหาเดียวกับว่านอ่ะก็เลยคิดว่าเฮ้ยทำไมบางคนไม่เห็นแบบร้องไห้เลย
อืม
เราก็แบบเราร้องไห้ไปทำไม ใช่กลับกลายเป็นว่าคนที่แบบร้องไห้บ่อยๆอ่ะมันก็เลยแบบปิดกั้นไม่ให้ตัวเองร้องไห้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่วันนี้จริงๆเรามีมุมมองถ้าคุณผู้ชม ฟังอยู่อะไรอย่างเงี้ยหรือดูอยู่ก็จะเห็นว่านี่มีมุมมองที่ค่อนข้างหลากหลายของเด็กเลยนะที่วันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่พวกหนูมานั่งคุยกันเรื่องนี้เนาะใช่ไหมเพราะปกติก็จะคุยกันเรื่อง
เย็นนี้กินอะไรดี
เย็นนี้กินอะไรเดี๋ยวเราไปงานจบการศึกษาเพื่อนคนนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมขอบคุณมากขอบคุณมากที่มาแชร์กับพี่นะ thank you ขอบคุณนะขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะเด็กๆขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะขอบคุณนะ พี่แพมเป็นไงบ้างเมื่อกี้ฟังนักเรียนอยากรู้เพราะว่านี่ตอนแรกเรา plan ว่าจะคุยกัน2คนเรื่องการร้องไห้แต่ว่าเมื่อกี้เอาเด็กนักเรียน
ใช่
มาแชร์เลยเขาก็แบบว่าลูกก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันที่แบบเขาก็แชร์ในแง่ที่ลึกเหมือนกันอะไรเงี้ย
ก็ต้องชื่นชมเด็กๆที่เขากล้าแล้วก็พูดจากใจเขาอันเนี้ยแบบเราก็ไม่ได้ expect เนาะเราก็แพมว่า เราไม่สามารถที่จะคุย deep ได้ภายในแบบครึ่งชั่วโมงแต่แพมมองว่าการที่เขาได้มีโอกาสได้คุยอ่ะมันเป็น ก้าวแรกของการที่มาพูดคุยในเรื่องนี้ของการที่มี self awareness อีกแล้ว ของการที่เอาเรื่องที่แบบเราไม่เคยพูดถึงอะแล้วเอามา put on the table อะว่าแบบ let's talk about it
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันสำคัญกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันสามารถ lead ไปจนถึงการอาจจะlead ไปจนถึงการแก้ไขได้
อือฮึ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 
อะไรได้ อันเนี้ยมันเหมือนเป็น introduction
เป็นการแนะนำว่าฉันมีปัญ่หานี้แล้วก็
ให้ทุก ใช ใช่
วันนี้คือสำหรับเด็กๆนะลูกกอล์ฟรู้สึกว่านี่มันก็ไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยของเขาการมานั่งคุยต่อหน้ากล้องแต่เขาก็เลือกที่จะเชื่อใจเรา
อืม อืม
มากพอที่จะแบ่งปัน
อืมอืม อืม
เรื่องราวที่ลูกกอล์ฟใช้คำว่ามันส่วนตัวนะ
ใช่ส่วนตัวมากส่วนตัวมากแล้วเขาก็กล้าที่จะไม่โดนไม่กลัวตัดสิน อืมอันเนี้ยต้องชื่นชม
ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเนาะเป็นสิ่งสำคัญแล้วเราก็ได้เห็นแง่มุมที่ต่างบ้านกันอะว่าพ่อแม่มีปฏิกิริยายังไงหรือมี่แบบ
ใช่ อืม ใช ใช่
ทัศนคติยังไงมี mindset ยังไงเกี่ยวกับเรื่องของการแสดงออกทางอารมณ์เช่นการร้องไห้ประมาณนี้ลูกกอล์ฟว่า
ใช่ ใช่ใช่ แล้วว่าอันเนี้ยเป็น introduction ที่ดีเลยของการที่เริ่มที่จะพูดเป็นการเริ่มต้นคิดแค่นี้ว่ามันคือการเริ่มต้น
ขอกระซิบอย่างหนึ่งพี่แพมน่าจะรู้สึกดีใจเมื่อกี้ออกไปพอดีเราพักแป๊บหนึ่งแล้วก็ทอยที่บอกว่าไม่ได้ร้องไห้ตั้งแต่มีนาปีที่แล้วแล้วพี่แพมให้การบ้านเขาว่าให้นึกถึง3คนที่เขาแบบเป็น
ค่ะ ค่ะ
support system เมื่อกี้นางออกไปนางร้องไห้แล้ว
ค่ะ จะตบมือจะตบมือให้คนร้องไห้มันก็ไม่ใช่เนาะแต่ว่า
นางร้องไห้แล้ว ไม่แต่ว่าเขาร้องไห้แล้วเพราะว่าเขามาเจอเหมือนน่าจะเป็น support system ที่เป็นเพื่อนสนิทเขาเนี่ยที่นี่ไง
โถ
ดีนะอย่างนี้ถือว่าดีนะอันนี้ถือว่าเดี๋ยวว่าถือว่าโอเคนะ
ดี อย่างนี้ถือว่าแบบ เขาได้ในสิ่ง
ลูกก็ว่าเป็นขั้นที่ดีนะ
อืมอืมอืม
คนที่ไม่ได้ร้องไห้มานานมากอย่างนักเรียนเมื่อกี้ลูกก็ว่านานนะ
อืมปีหนึ่งนะคุณ
แล้วเขาก็จะเป็นเด็กจริงๆคือเขาจะทักมาตลอดว่าเครียดเครียดเครียดอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ช่วยเขายังไงเราก็ได้แต่แบบอยู่กับเขาฟังเขาตลอดตลอดอะไรเงี้ย
เรียกว่าสิ่งที่เขาแชร์สิ่งที่เขาให้อ่ะ ให้กับคนดูให้กับเราอ่ะเขาได้รับคืนทันที
เนาะอ่ะก็ นั่นแหละวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ Soul Out วันนี้เดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็กลับมาตามกันต่อนะคะสำหรับทุก่คนที่มาติดตามกันก็ใครรู้สึกว่ารายการมีประโยชน์อย่าลืมก็กดแชร์กันไปหรือว่าร่วมคอมเมนต์แบ่งปันได้จริงอยากให้วันนี้อยากให้แชร์เรื่องราวของการร้องไห้นิดนึงว่าคุณแบบมีมุมมองต่อน้ำตาอย่างไรหนูร้องไห้ไหมคะ
Good for him Good for him ค่ะ ใช อืม ใช่ อืม
ไม่ค่อยค่ะ
ทำไมคะ
ก็ปกติมันไม่ค่อยมีเรื่องเครียดอะไรในชีวิต
ก็ดีถือว่าดีแต่ถ้าร้องก็ร้องได้เพียงแต่มันไม่มีเรื่องอะไรให้ร้อง
นะคะ
โอเคค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณพี่แพมนะคะแล้วก็
ขอบคุณนะคะที่ให้มาวิ่งเล่นที่โรงเรียน
ยินดีนะฮะ Soul Out EP 3จบแค่นี้นะคะเราเจอกันใหม่ตอนหน้าวันนี้ลาแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ